ขออนุญาตแอบรีวิว <laughs> พี่ลองทาบใหม่อีกที <laughs> พอดีลูกค้ามาที่หน้าร้านนะคะ
เราแอบ
พี่ป๊อปเปิ้ลขออนุญาตรีวิวไว้เดี๋ยวไปลง TikTok ลง YouTube ให้ลูกค้าแฟนเพจชมกันใครที่อยู่ใกล้ๆเรานะคะ อยู่ใกล้ห้างเยสบางพลีน่ะ สมุทรปราการนะคะ ลูกค้าค่ะเราอยู่โซน H78 ค่ะ ติดเส้นเทพารักษ์กม 22.5 ขออนุญาตแอบถ่ายพี่เขาหน่อยนะคะ อันนี้จะเป็นวิกผมรุ่นนี้จะเป็นงานแสกกลางจริง ๆ แล้วอ่ะคือเราต้องใส่เน็ตคุมผมนะคะ แต่นี่พี่เขาลองทาบดูว่าอาจจะดูเฉดสีดูว่าเข้า เขาเรียกอะไรนะเข้ากับ ผิวไหมเข้ากับหน้าไหมอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าทรงนี้เขาจะแบบว่าเป็นงานแสกกลางแต่สีสวยเนาะ
อืม สีสวยมากเลย
ค่ะใช่ อันนี้ลูกค้าแบบว่ามาที่หน้าร้านใช่
beautiful
คือพอดีพี่เขาจะไปบวชนะคะขออนุโมทนาสาธุบุญด้วยก็เลยแบบว่า เดี๋ยวต้องหาวิกผมน่ะไป
เออ
โอเค
ใส่เวลา
เวลาเรามัด
ลาสิกขามาเนาะก้อนเนี่ยค่ะ คือ
เราบวชได้นะคะเราบวชได้แล้วเราก็สวยได้ด้วยนะคะ
ใส่ ใช่ ใส่ได้ทุกรูปหน้านะคะ เนี่ยทรงเนี้ยคือข้างหน้าจะมีปอย แต่นี่พี่เขาแค่ลองทาบดูเฉยๆว่าแบบคือสีประมาณเนี้ยโอเคไหมอะไรไหม
อ๋อ
ใส่ได้สวยนะใช่
แต่ถ้าไม่มีผมตัวนี้ก็
ขนาดไม่ได้จัดเต็มเนาะ
โอ้โหอ่ะ มาพัดลมดูหนูดิ
เธอเอาโบเธอออกก่อนได้ไหมอะ
ก็คือมัน เออเอาบอกก่อนนะคะ
สวยดี
เออว่ะ
คือเส้นไหมเส้นไหมดีนะพี่
สีนี้แหละ
คือแบบว่าเรารีดได้โดยไม่ต้องใช้น้ำยาด้วย ก็คือเป็นไหมแบบว่าเราสั่งผลิตเฉพาะอะยิ่งหวียิ่งสวยยิ่งใสยิ่งสวย
เธอเอานี้ออกก่อน
สวยดี
ไม่เอาครอบเลยก็ได้
มันเยอะสิ
รุ่นนี้แบบว่าใส่ได้ทุกช่วงอายุเลยนะ วิกร้านพี่ป๊อปเปิ้ลนะใส่ได้ตั้งแต่3 ขวบขึ้นไปเลยนะคะ ลูกค้าค่ะ คือเนี่ยคือพี่เขาแบบว่าจริงๆอะเพื่อนนะมาซื้อไปแล้ววันก่อนซื้อไปหลายหลายชิ้นแล้วนะคะ วันนี้ก็
อืม
มาดูเพิ่มนะคะ ก็เนี่ยค่ะคือ
มีบอกเลย
จริง ๆ เราไม่ต้องแบบไปทำสีผมก็ได้
เออใช่ใช่ไม่ต้องไปทำสีผม
คือทำให้ วิสวยเนาะเปรี้ยวๆดีเหมือนกันนะเฮ้ยทำไมสวยอะ
สวย เลิศ
เฮ้ย ได้ได้
ค้นพบตัวเองแล้วว่าฉันเคยทำสีมาเป็นพันเป็นพันผมฉันก็เลยมันจะงอกมันจะไม่เนาะ
ดูแบบ ดูเซ็กซี่เนาะดูแบบใช่เลยอ่ะ
เออสวมเข้าได้เลยเนาะ
ใช่ค่ะ อันนี้ขนาดไม่ได้เก็บเน็ตนะยังเป๊ะเลยพี่เปิดแมส <laughs> เปิดแมสขออนุญาตนะคะ อย่าว่ากันเด้อคือเพื่อความสวย
อีหลี
อุ้ยเปรี้ยวอ่ะใช่สวยนะอันนี้ขนาดแค่แบบว่าเราแบบไม่ได้จัดเต็มไม่ได้อะไร
เออสุดเปรี้ยวเออสวย เอาสีนั้นก็สวยนะแอน
อุ้ย
สวยน่ารักอ่ะ
เอาที่เป็นเกลียวๆน่ะ
คือเปลี่ยนลุคง่ายๆเลยไม่ต้องไปทำให้ผมเสีย
มันทำไม ดูหลอน
สรุปใครจะได้
เจอสงสัยจะได้ทั้งสอง
ทำไมมันมาจากไหนเนี่ยเออ
สวยดีเนาะ มันดู
พูดตามหลักแล้วมันโอเคนะพี่เนาะ
เอานี้แหละแอน
สวยใช่พี่สวยอยู่
มันคือแบบ
ช่วงนี้เขาโปร
มันก็
อืม
อยู่
ใช่
ช่วงนี้โปร
ไม่แล้ว
อันนี้เลย
อยู่
อีกอย่างหนึ่งเรา
จัดโปรให้ลูกค้า
ขนาดเราไม่ต้องไปทำสีผมนะคะลูกค้าค่ะ
ใช่ สวยดีเนาะ
จากที่เราทำสีผมตลอดที่มัน เกิดขึ้นมาประมาณ2 ข้อเราก็ไปทำสีผมแล้วแต่ว่าแล้วถ้าเราได้
แต่ก็หนามาก
สวยเนาะมันดูแบบ
เราได้วิกแล้วมันรู้สึกว่ามันมั่นใจ
มันดู มันไม่หนาเกินเนาะ
และไม่หนักหัวด้วย
หันหลังสวยมากเลยข้างหลังก็สวยข้างหน้าก็สวย
แต่ว่า ต้องเอายาวกว่านี้
ต้อง
คือจริงๆ ความยาวของเขาอาจจะอยู่ประมาณเสื้อใน50 cm ประมาณเนี้ย แต่เรารีดได้อะไรได้ม้วนเพิ่มได้หมดเลยใช่
อ๋อ อ๋อ
มันก็คือข่อยทำไม
ม้วนเพิ่ม เอา
สวยเด้อ
เอ้า
เอาได้เอาได้
เมนย้ายมัน
น่ารักน่ารัก
ขอดูอันนี้หน่อยได้ไหม
สวยจริง รุ่นนะมันจะเป็นรุ่นสั้น แต่มันจะเป็นหน้าม้า
ต้องเอานู่นเราต้องเอาผมตัวนู้น
ใช่ค่ะ สวยดี
นะพี่เนาะ
ไม่
น่ารัก
อยากลองหน้าม้าไม่รู้
ดู